เราจะมาทำการทดสอบสติปัญญาครับผมโดยการทำข้อสอบ โอเน็ต
ส้นตีน
ข้อหนึ่งตอบอะไรวะ
เฮ้ยข้อสอบเด็กป .หก มึงอย่าทำนานดิ
ที่มัน สวัสดีครับทุกคนผมอินอัมเอิงครับผมวันนี้นะครับเราจะมาทำการทดสอบสติปัญญาครับผมโดยการทำข้อสอบ โอเน็ต ของเด็กป .6 ครับผมโดยที่ผมกับเพื่อนจะมาแข่งกันเองข้อสอบนี้จะมีทั้งหมดสี่วิชาเอ่อไทยคณิตวิทย์อังกฤษแต่ละวิชามีทั้งหมดห้าข้อถ้าสมมุติว่าเราตอบถูกทั้งคู่หรือว่าตอบผิดทั้งคู่ก็จะไม่มีการลงโทษใดๆทั้งสิ้นแต่ถ้าสมมติถ้าเกิดว่ามีคนนึงตอบถูกคนนึงตอบผิดคนที่ตอบผิดจะต้องทำการจับไข่หนึ่งฟองนะครับผมแล้วก็เอาไข่นั้นตอกใส่หัวตัวเองครับผมในไข่ตรงเนี้ยจะมีทั้งไข่ดิบและไข่สุกนะครับผมก็มารอลุ้นกันนะจ๊ะเริ่มไปเลยกูชนะมึงแน่ มึงยังไม่แนะนำตัวเองเลยแนะนำแนะนำตัวเองดิ
ครับผมนะครับ Squid Game นะครับ
มึงบอกดิมึงเรียนมึงมึงเรียนอยู่มึงเรียนอยู่อะไร
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
มึงบอกดิมึงเรียนอะไรอยู่ตอนนี้เพื่อนผมนะเพื่อนผมนะครับผมถ้าเกิดมันตอบผิดนะมันหมานะครับปริญญาโทมหิดลคณะสิ่งแวดล้อมครับผมส่วนผมจบแค่ป.ตรีนะครับผมแต่กิจนิยมนะ
สำหรับ เอ้ยตะโกนเลยผมอยากทำข้อสอบแล้ว
เชียร์กระดาษก่อนอ้ำอึ้งโปรดักชั่นราคาไม่ค่อยมีนะ กระดาษมึงไปคิดเลข
โอ้ส้นตีนมาก
อันนี้กระดาษผมนะครับ ข้อแรกนะครับผมวิชาภาษาอังกฤษนะครับผมโจทย์อยู่ที่หน้าจอนะครับมึงทำของมึง ข้อหนึ่งตอบอะไรวะ ทำข้อหนึ่งข้อสองพร้อมกันเลยเพราะมันมามันมารวดเดียวเฮ้ยอย่าพูดเสียงดังดิรบกวนสมาธิ ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบให้กูคิดก่อน
เฮ้ยข้อสอบเด็กป .หก มึงอย่าทำนานดิเฮ้ยคุณคิดอะไรเยอะ ตอบตอบไป
สมมุติว่าถ้าเกิดว่าเราตอบผิดกันหมดแล้วไข่ใช้หมดแล้วก็จะตัดจบแค่นั้นเลยนะครับผมไข่ไม่พอเปลืองไข่โว้ย อย่าเสียงดังเสร็จละ
อ่ากูก็เสร็จแล้ว
เฉลยตอบว่าสามกับสี่
จริงปะ
จริง มึงถูกเหรอ
ครับครับอันน่ะดูครับท่านผู้ชมอันน่ะ
ผมจบแค่ป.ตรีนะครับแต่กิจนิยมนะ
เฮ้ยตะโกนเลย
เฮียมึงมั่วไอ้ควายขี้โกง ผมผิดข้อที่หนึ่งข้อหนึ่งผมตอบไปว่าหนึ่ง
โอเคครับคนผิด
เอาเป็นว่าผมแพ้นะครับผม
อ่าทำไง
ให้มึงจะจับมึงจะ มึงจะจับเองไหมกูจับให้กูกูจะจับเองดิเพราะว่ากูเป็นคนนั่ง
ไปเลยไปเลย อ่าใช่คุณแพ้คุณจับอ่าคุณเลือกเฮ้ยสุ่มเลือกดิอย่ามองดิเฮ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งหลับตาไว้ก่อน
คือกูไม่คิดว่ากูจะแพ้เลยจริงๆมึงแกล้งฟุกเหรอวะเดี๋ยวกูเดาเออ
เดี๋ยวไม่คือเดี๋ยวไม่คือหลับตาหลับตาโอเคอ่าอันนี้ถ้วยอันนี้ไข่อ่าจับจับเลือกดีนะเลือกดีนะเอานะชัวร์นะ
เออชัวร์
ชัวร์นะอ่าโอเค
อ่ะผมเลือกใบนี้นะครับผมไงกูว่ารอดไปเพราะกูจับแล้วกูรู้ว่ามันหนักกูรอด
ครับผม ต้องตี
หนึ่งสองสาม โอ้ไข่ต้มนะครับผมไปที่ข้อสาม
เดี๋ยว ไข่อยู่ไหน
กูเอาจริงละ
คุณเนี่ยเอาจริงตลอดอะฮะ
กูเลือกไปละกูเสร็จละกูแพ้เมื่อกี้กูเสียกำลังใจอะไรจริงๆวันนี้ไหมเนี่ย
อ่ะกูก็ได้ละ
ตอบอะไรกูตอบสาม
กูตอบสี่
ได้วายตอบสามไม่โกหก
สามตอบอะไรนะ
ตอบสามอ่ะ ให้เลย
เออ
หลับตาดิหลับตาดิรออะไรวะ
หลับแล้วหลับแล้วเลือกนานจังวะมึงทำอะไรเนี่ยมึงทำอะไรกับไข่เนี่ย
อ่ะเสร็จแล้วหลับตาแล้วก็มือจับอ่ะมืออยู่ข้างหน้าเอาจับตัวเองไม่ได้ไม่ได้มีการจับมือหนึ่งสองสาม
เอาลูกนี้เฮีย เฮียจริงไอ้สัส เอ้ย
ใช่เหรอ
ใช่จริงเลยครับท่านผู้ชมเนี่ยเฮียของจริงเลย
ทำให้
กูเอง เฮียแข็งว่ะไอ้เฮียแม่งแข็งด้วยประเด็น
มันอาจจะนั่นก็ได้อาจจะเป็นไข่สุกก็เปล่า
สุกแน่มึงอ่ะไข่ดิบมันจะแข็งนะครับทุกคน
เร็วเร็วเร็วเดี๋ยวคลิปมัน อะไรนะ
เออต่อเลยมีจะชู่ไหมเนี่ย
ไม่มีปากข้อสาม
ปากเปล่าเลยสัตว์ ไม่ต้องเขียนละ เลอะแล้วเนี่ย
สรุปทำเสร็จคลิปนี้ไม่ได้ลงอ่ะทำไปเลยพนม
น่าขี่
โอ้ยากจริงๆอีกละสามห้ากูตอบ สองสามหกกูตอบ สาม
ผมสามห้าผมตอบสามครับ ส่วนสามสิบหก ผมตอบสี่
สองกับสามไอ้สองบอกไม่ได้โกหกกันเนี่ยอะหลับตาเสร็จพ่อหนุ่มไหม ปะจ๊ะปะจ๊ะเนี่ยแรงๆเลย
โอ้ยเละอีกแล้วกูว่า
อันนี้
เต็มหน้ากูแล้ว
ต่อไปไปที่ part วิชา วิชาเลขครับ บทลบเลขแป๊บ
นี่ครับผมให้เขาเขียนเลยผมนี่นี่สมองล้วน
อย่าแอบลอกนะ
ๆกันกับไอ้คิมขายเก้าอี้ตัวละห้าร้อย ขายได้กี่ตัววะ
เอ้ยอย่าเสียงดัง เสร็จยังกูเสร็จแล้วนะ รอบนี้กูรอดแน่นอนวันนี้ปะเนี่ย ข้อสอบเด็กประถมเองนะเนี่ยโอ้นี่วิศวะมานะเว้ยบวกลบเลขนี่ให้เด็กขี้ตีนมา
ไอ้หน้าเม็ดไอ้สัส
วิศวะพระจอมนะครับผม
อ๋อกูได้แล้วมึงตอบอะไรผมตอบสามครับชิงตอบก่อนเลย
กูว่าตอบสามเหมือนกันข้อหนึ่งตอบสามถูกต้องครับผมไปข้อสองอย่าลอกนะ
ไอ้หน้าส้นตีน กูลำบากกว่ามึงเยอะ
โอ้ยทำไงวะเนี่ยไอ้เหี้ย <laughs> กูตอบได้แล้วอะ กูตอบสอง
กูตอบสอง
ข้อที่สามเขาตอบสี่ว่ะผิดทั้งคู่เว้ยเอาข้อต่อไป เริ่ม
ไหนแล้วพฤษภากูไม่เห็นเดือนพฤษภาเลยกูเห็นมกรากุมภามีนา มึงเอามาจากไหนเนี่ย
เฮ้ยตั้งสมาธิแล้วเว้ยกูเอาจริงละข้อนี้ให้กูมั่วก่อนกูตอบ กูตอบสองข้อสอง
นี่ผมชูนิ้วแล้ว
หมื่นห้าห้าร้อยเหรอ
อ่าฮะ
ข้อนี้อะไรวะ
ข้อที่
มันไม่ระบุอ่ะ
อ่าอ้าวอ้าวงงเลยไอ้สัตว์ มึงแคปมาเองนะไอ้หน้าเม็ด
กูไม่ได้โกงนะกูไม่เห็นกูไม่เห็นกูคิดว่าจะเอาแค่ข้อสอบไปให้เห็นอย่างเดียว
ช่างแม่ง เผลอๆกูถูกด้วยมั้งเนี่ยไอ้ ไอ้สัตว์
เราไปกันที่ข้อสอบวิทยาศาสตร์นะครับผมข้ามไปเยอะหน่อยนะเพราะข้อสอบเลขแบบมันเสียเวลามันทำนานนะ
โอ้โหง่ายอ่ะ
จริงเหรอ
เออง่ายจัด
อย่าให้เห็นว่าตอบผิดนะหมาเลย
โอ้โหง่ายจัดเลยกูบอกเลย
ให้ชูนิ้วให้ที่กล้องนะเอออย่ารีบดิกูจะ
อ้าวกูชูแล้วอ่ะ
กูก็ชูสองเหมือนกันโอเค
ผ่านกูรู้ว่าถูก
กูว่ากูว่าถูกเกิดกูไม่น่าจะ
อ่าเฉลยเฉลยเฉลย
ถูกข้อสอง
บอกแล้วมันง่ายไอ้สัตว์
ต่อไปข้อห้าเดี๋ยวเพิ่งนะยังไม่เสร็จขอคิดก่อน
ถ้าเสร็จแล้วก็ชูนิ้วพร้อมกันเขาจะได้ไม่ต้องพูดไงเขาจะได้รู้เออแทนการเขียน คิดนานจังวะฮะ ไอ้เหี้ยเขาสอบเด็กประถม
เอ้ยอย่าเร่งดิ นึกไม่ออก
เดี๋ยวกูหลับรอนะ
เดินหลับรอเลย
อืม ไม่รู้เลยเนี่ย
กูตอบข้อหนึ่ง
เหรอ
กูมั่วข้อนี้เชี่ยมึงถูกตอบสี่
เอาไปมึงแอบหลีตาไหมเนี่ย
ไม่ได้รีไม่ได้รีขอจับสัมผัสอะไรบ้างได้ไหม
เอายังเอายังเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกูแค่ลูกมึงนี่ไม่ต้องจับเลยนะจับแล้วต้องยกเดี๋ยวดูครับมันต้องโดนไข่บ้างแหละวะอ่ะเออแต่ว่ามันเหลือน้อยแล้วแหละเท่าที่กูจับเนี่ย
หนึ่ง สอง สาม ว้ายกูรอดอีกแล้ว
มีโกงแน่เลยสัส
ไม่ได้โกงไม่ได้โกงกูก็หลับตาก็เห็นอยู่ว่าหลับตาไม่ได้โกงดูดิหัวกูแดงเลย
เออสตีน มาจับไข่ครับ
สัมผัสเฉยๆก็ไม่รู้อยู่ดีแหละไม่ได้ยกขึ้น <laughs> ต่อไป
ข้อไหนลุ้นอ่ะมึงต้องโดนบ้างแหละอ่ะ
กูได้แล้ว
อืมกูก็ได้แล้ว โชว์นิ้วพร้อมกัน
ตอบหนึ่งสอง <laughs> กูสามมึงสี่
กูสี่
ข้อที่เจ็ดเหรอสาม
สามเหรอ
เออไม่ได้โกงด้วย
สาม
<laughs> เพราะว่าที่กูรู้มาแบบเหมือนกับว่าไม่ดิถ้าเกิดได้รับความร้อนอ่ะมันก็จะเกิดการแปรรูปแบบระเหยละลายอะไรอย่างเงี้ยแต่นี่คือมันมันสูญเสียความร้อนไงพูดง่ายๆคือมันเย็นขึ้นอ่ะมันก็เลยเกิดการรวมตัวอะไรอย่างงี้พูดง่ายๆคืออะไรที่เป็นตรงกันข้ามอ่ะกูเลยตอบข้อสามลอง
อ๋อ อ่ากูรอดบอกเลยว่ากูรอด
อ่า เอาดิ
ดูนะครับ เนี่ยรอดอ่ามึงโดนแน่มึงโดนแน่
ได้ได้ได้ต่อไปวิชาภาษาไทยเอาแล้วภาษาไทยกูพอมีความรู้เว้ย
โอ้ ข้อหนึ่งเนาะใช่ไหม
ข้อใช่ข้อหนึ่งตอบเสร็จกูได้คำตอบแล้ว
ภาษาไทยข้อหนึ่ง
กูตอบเลยนะ
อย่าเพิ่งโอ้โหผมก็รู้
ตอบเลย
พร้อมกัน
สาม
อ่า เพราะจริงๆแล้วมันมันจะต้องเป็นสะดุ้งสะอะไรนะมันไม่ใช่สะเทือนอ่ะ
ก็เลย นี่ถูกต้องถูกต้องต้องต้องสถาน
มันต้องสะอะไร สถานเออ
เวลาหนาวใช่ไหมว่าสถานกัน
โอเคครับข้อต่อไป
กูจะรู้ไหมเนี่ยกูไม่ใช่ปลาวาฬ
กูจะรู้ไหมเนี่ยกูไม่ใช่ปลาวาฬ
<laughs> มนุษย์ อ๋อมันง่ายๆดีกว่ามันแค่หลอกแค่อ่านไม่เข้าใจโจทย์เอง
โอ้โหกูก็รู้เหมือนกันพร้อมยัง
แต่ว่านี่นะเพิ่ง
ผมเคลียร์แล้วผมตีโจทย์แตกแล้ว
one two three
สอง
สองถูก
อืมมันเป็นความคิดเห็นไงคำว่าน่าเห็นใจอย่างเงี้ยแล้วก็นิยมอย่างเงี้ยเป็นความคิดเห็น
นั่นแหละ
อุ้ยเชี่ยง่ายจัง ข้อนี้มันก็ตอบได้มั้ง
ได้นะโหข้อนี้ง่ายจริงๆโหไม่ข้อนี้ข้อเด็กน้อยอ่ะข้อสอบนี้เหมือนเขาทำมาแจกคะแนนนะกูว่าคนคนตอบผิดคงน้อย
ได้เหรอ
<laughs> กดดันกดดันมันกดดัน
ไอ้เหี้ยเดี๋ยวกูอ่านผิดอะไร หญิงเนี่ยนะหญิงอ่าถูกต้องถูกต้องอ่ะหนึ่งสอง
หนึ่งสองสามเอาแล้วข้อสิบไม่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 ข้อสิบต่อสาม
ไม่ข้อนี้ข้อเด็กน้อยอ่ะข้อสอบนี้เหมือนเขาทำมาแจกคะแนนนะกูว่าคนคนตอบผิดคงน้อย
กดดันมันกดดัน
เขาตาลายเขาก็ตาลาย
ภาษาไทยกูพอมีความรู้เว้ย
ภาษาไทยกูพอมีความรู้เว้ย
เอาตอนนี้ภาษาไทยหน่อย
กูเข้าใจว่ามันมากกว่าชายกูอ่านไม่ดีมันมันบอกว่ามากกว่าวาดรูป
รับไปเอานะเอายัง
เอาแล้ว
อ่า กูว่ามึงเมื่อกี้แน่เลย
กูไม่ได้โกงนะจริงๆก็กูกูให้สายสัมผัสได้
ไอ้เหี้ยคราวนี้โดนอ่ะกูบอกเลยว่าโดนอ่ะโดนทุกลูกใครผิดก็คือโดน กูบอกเลย
โอ้ยจบแค่นี้เกมจบแล้ววันนี้
เฮ้ยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้กูไม่ยอม
ข้อที่ยี่สิบเจ็ดข้อเมื่อกี้กูแค่รีบอ่านไปหน่อยหนึ่งสองสามข้อที่ยี่สิบเจ็ดตอบสาม
แค่นั้นเลย
โอเคไปข้อต่อไปยี่ข้อสามสอง กูได้แล้วมั้งหวังว่าจะไม่ผิดนะ
อืม พร้อมยังพร้อมยัง
หนึ่งสอง ข้อที่สามสิบสองเฉลยถูกไปวิชาต่อไปหมดแล้วอ่ะ
ไปข้อเลข
ต้องกลับมาเล่นอีกเหรอจบแล้วมั้ง
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ไข่ยังไม่หมดเอาให้หมด
ครับกลับไปที่วิชาเลขนะครับผมสิบเก้ากับแปดโอ้ยเฮียเอ้ย
เออ แล้วบอกเลยใช้หมองใช้หมองนั่งมาที่
กูไม่ถนัดเลขเลยจริงๆ
ปานเพลินกระบวนท่าที่หนึ่ง
กูพูดแต่เรื่องการเมืองกูไม่ค่อยพูดเรื่องอะไร
เรียบร้อยมึงเสร็จกูแน่มึงรอดมาสองฟองแล้วมึงต้องโดนยังไม่เละเลยอ่ะมึงต้องเละเอาเมื่อกี้ข้อที่สิบเก้านะครับผมลุงขายไอติมนะครับ
ข้อสิบเก้าอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวกูเฉลยก่อน
เราจะมาเฉลยกัน นะครับ
นี่นะครับผมไม่ได้โกง
ครับก็นี่นะครับ
ผมตอบ
นี่นี่นี่
ห้าร้อยสี่สิบครับผม
ห้าร้อยสี่สิบครับผมแล้วก็
เฉลยแล้วสรุปว่าถูกทั้งคู่นะครับผมผมยังรอดอยู่นะไข่ตอนเนี้ยมันเหลือแต่ไข่ดิบสองฟองใช่ไหมแต่ว่าโจทย์เหลือแค่ข้อเดียวแล้วสมมติถ้าเกิดว่าข้อต่อไปผมผมทำถูกอีกอะผมรอดแล้วนะไปข้อสุดท้ายข้อสุดท้ายแล้วข้อที่แปด
ครับ ครับผม
กูได้คำตอบแล้ว แต่กูว่าไม่มั่นใจเหมือนกัน
君の虜になってしまえばきっと。
ข้อนี้กูใช้ประหยัดแต่ยาง
ใช่ ใช่แต่ยังกัน
หนึ่งสองสาม
หนึ่งสอง
เก้าพันอ่ะ
ถูก สองสองเลย
ใช่ไว้จบไปแล้วครับผมคลิปวันนี้
เฮ้ยเฮ้ยยังยังมีมีข้อมีข้อไหนอีก
หมดแล้ว หมดแล้วหมดแล้วทั้งหมดแล้วเดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกินไป
ไม่ได้มึงกลัวโดนไอ้สัตว์
ผมรอดแล้วเอาเป็นว่านะครับผมคลิปวันนี้จบลงแค่นี้นะครับผมเราทำข้อสอบไปหมดแล้วทั้งหมดประมาณเท่าไหร่วะยี่สิบข้อโดยที่แบบไข่จำนวน
ครับ ครับข้อ
เท่าไหร่แปดแปดใบแตกไปทั้งหมดหกใบเหลือสองใบนะครับผมอีกสองใบเป็นไข่ดิบหมดแต่ว่าผมไม่โดนเลยผมรอดหมดเลย
โอ้โหมันโกง
<laughs> ไม่ได้โกงผมซื่อๆเลยขาวสะอาดเลยไม่
โกง เนี่ยเหลือดิบอีกสอง
ถือว่าผมจบแล้วจบวันนี้ถือว่าเดียวนะก็
ก็จะได้โดน
สอนให้เห็นว่าแบบการศึกษาเป็นสิ่งที่สำคัญนะครับผมน้องๆ
นะครับการศึกษาสำคัญมากนะครับตั้งใจเรียนนะครับ
อย่าลืมตั้งใจเรียนนะครับอย่าเหมือนพวกพี่นะครับผมแล้วเกิดใครที่ข้อสอบยากกว่านี้นะครับพี่ก็เสียใจด้วยนะครับถือว่าพวกมึงซวยพวกมึงเกิดช้าไปเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมอย่าลืมกดไลค์
นะครับ เจอที่หน้า เอาให้เขาโดนนะครับ request คิดอ่า request ข้อสอบมาเออให้น้อง
ไม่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 ทำข้อสอบแล้วสมมติว่าถ้าเกิดชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์และกด subscribe ให้กับช่องผมด้วยนะครับผมและอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับคลิปหน้าผมสัญญาว่ามันจะไม่น่าเบื่อเหมือนคลิปนี้เว้ยคลิปนี้แม่งทำนานชิบหายทำก็ยากควบคุมก็ยาก production กูมีกล้องตัวเดียว นั่งอยู่หลังกำแพงไม่มีเหี้ยอะไรเลยเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม
ๆโอเคครับ
รักคนดูนะครับผมบ๊ายบายบ๊ายบายจ้ะ
ครับ